และที่กำลังลงสู่สนามครับเป็นรุ่นอายุ 40 ปีขึ้นไปชายครับ เป็นการพบกันระหว่างบ้านตำหนักไซครับเจอกับบ้านตาสิทธิ์ ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยจ้า รายนามผู้เล่นของมาตาเสกครับหมู่6หมายเลข1ครับบัญชาแก้วบุตรดีครับหมายเลข11ลักเมธลุ่งคำหมายเลข10ทัศกร มาแล้วครับหมายเลข3หมายเลข3 3ไปเอง โอ้โหแนวรับเยอะอ้าวแล้วเตะผิดเหรียญแล้วหมายเลข9ยิงลูกนี้โอ้โห ยังครับยังติดตัวสุดท้ายของทางหลักหินหมายเลข10จะไม่ให้บอลออกครับจะนำมาเล่นต่อหมายเลข9 9ลงไป1มองหาเพื่อนเปิดเข้าในยังไม่ผ่านหมายเลข10อีกครั้งครับ ไปเป็นลูกเตะครับจังหวะนี้ บอลมีผลครับสำหรับสำโรงเก่าและ ทางหลักหินฮะ ต้องได้แต้มมากูแล้วเอาแล้วเรียบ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 เลย ผู้ทำประตูหมายเลขไหนเอ่ย หรือว่าสกัดเข้าโกลตัวเอง ออกเป็นเตะมุมเข้ามาเลยใช่ไหมโดยหมายเลข9ของทางสำโรงเก่าหมายเลข9ครับ กุลิศลาดอกบัวฮะนี่เปิดเข้ามาครับมันขุกขิกหน้าปากประตูฮะแล้วก็ กรรมการบอกว่าฟังเสียงนกหวีดนะจ๊ะหลักหินนำมาเล่นใหม่ลูก มาเอาเริ่มกันใหม่ครับสำหรับหลักหินนี่ต้องตามหาประตูตีเสมอให้ได้ฮะ ลูกเกมว่ายังไงมองหาเพื่อนแล้วไหลมาให้กับหมายเลข3 3ได้แล้วสับลูกนี้แหม โอ้ แหม กล่าวว่าจะใส่เต็มข้อรอเต็มแข้งครับอะไรมานะครับผู้จัดการทีมครับลองสอนศักดิ์ฮะ ถึงกับอยู่ไม่ได้ครับต้องจั่วฮะต้องลุกขึ้นมาจั่วแล้ววันนี้ ต้องมาติวเองข้างสนามครับหลังจากที่ไม่มีโค้ชยืนคุมข้างสนามครับเมื่อสักครู่อันนี้ต้องติวเข้มแล้ว ยังอยู่ที่ครึ่งแรกหลักหินนี่จะต้อง ตามตีเสมอให้ได้ครับ ถ้าอยากจะเข้ารอบจะต้อง ขวา3คะแนนกันทั้งสองทีมครับเพื่อมีลุ้นเข้ารอบ มาแล้วหมายเลข3ได้บอลอีกแล้วจังหวะนี้ยิงไม่โดน เอามา ไหลมาแล้วครับ โดนสกัดออกข้างไป ถูกเข้ามาครับ ไปเองไปเองหมายเลข21 21ยังได้เป็นลูกทุ่ม สนามสักเมตรหนึ่งนะฮะขอความกรุณาเผื่อนักกีฬาเขาวิ่งเบียดบังกันมาแล้วอาจจะชนเกิดอันตรายได้นะฮะ
ไหลชนไหลไหลชนไหลจ้า
ทุ่มเข้ามาด้านในมีใครไหมลูกนี้สกัดยังไม่ผ่าน อ๋อเริ่มมาแล้วไปทันก่อน เคลียร์ยาวไป
ไหลให้ยศลิงเนี่ย
โอ้แต่บอลไม่ไปไหนครับไหลออกข้างไปครับเตะ ปิ้นหลังเท้าเล็กน้อย อย่างได้เป็นลูกทุ่มของทางสำโรงเก่า แต่ลูกโดยหมายเลข21 24ฮะ24มาแล้วทุ่มเข้าในไปให้กับหมายเลข9ถึงไหม ได้บอลแล้วไหลเอาดูภาพช้าอีกทีนึงครับทุ่มเข้าไปให้กับหมายเลข9หมายเลข9แทงเข้าไปครับหมายเลข1จับบอลหนึ่งจังหวะแล้วไหลมางาขาวยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยไปแล้วครับไปดูรีเพย์กันได้ครับที่ช่องสงามนะฮะ <laughs> มาครับ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ ตอนนี้ครับสำรองกับงานนะฮะ เรียนเชิญครับ แนะนำตัวครับ นี่ครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเวลานะครับวันที่3และวันที่4สำหรับฟุตบอล 40 ปีชายและบอลทั่วไปหญิงนะครับ ในแต่ละคู่นะครับ ตอนนี้เอารอบแรกกับรอบแปดให้ผ่านก่อนครับตอนนี้มาดูกันในเกมครับหมายเลข3แต่โอ้โหยาวเลยเอ้าได้เปรียบจังหวะนี้ยังไงกรรมการบอกว่าเพราะว่าถ้าบาดเจ็บที่ศีรษะนี่จะต้องเซฟนักกีฬาก่อนอันดับแรกนะฮะ โอ้โห ถ้าไม่เป่าอยู่นี่อาจจะ เกิดอันตรายกับนักกีฬาเราจะไม่ทันนะครับฉะนั้นเป็นกติกาสากลโลกครับถ้าเกิดการบาดเจ็บที่ศีรษะนี่ต้องเป่าหยุดเกมก่อนนะครับ มาได้มาที่25 25เปิดมาให้18 18ได้มาได้ เพื่อนถึงกับเข่าทุบ ยิงแล้ว บอกวิ่งมาจากแดนตัวเอง เพื่อนไม่ส่งให้เข่าสุดเลยครับ โอ้โห ตั้งแต่จะหน้าปากประตู อยู่หน้าปากประตูของหลักหิน บอลเป็นของหลักหินครับเปิดขึ้นมา25 25 การให้สัญญาณเริ่มเล่นครับหมายเลข18ตรงไปโอ้โหแต่ว่าเหมือนว่าขึ้นหลังแล้วจะเริ่ม บอลเริ่มหกหายครับ มาที่หมายเลข2หมายเลข2สำโรงเก่า